แนวทางหวยลาว ประจำงวด ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายวิ่งรูดประจำวันนี้ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด หก สี่ หก หนึ่ง สุดท้ายนี้ฝากติดตามเพจ เฟซบุ๊ก มหานาคา กลุ่ม เฟซบุ๊ก แนวทางหวยลาว ตำหนักหวยมหานาคา และฝากติดตามช่อง YouTube หวยซอง ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทาง สบายดี เด้อค่ะเด้อ